หลายคนโดยเฉพาะคนที่ตั้งตนเป็นเจ้าลัทธิและสอนศาสนา รวมทั้งน่าเสียดายพระสงฆ์บางรูปที่ขาดความรู้ ออกมาโจมตีเทวดาชอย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  พวกนี้เป็นคนเนรคุณต่อแผ่นดินไทยหรือเปล่าช่วยกันคิดครับ แผ่นดินไทยกรุงเทพมหานครคือเมืองเทวดา วิษณุกรรมประสิทธิ์ คือเมืองที่พระวิษณุเป็นผู้สร้าง กรุงศรีอยุธยาทวารวดีศรีรามเทพนครเมืองพระรามศรีเทพเมืองแห่งสุริยเทพทวารวดีทวารกาเมืองพระกฤษณะนี่คือจิตวิญญาณที่คนไทยฝากฝังบูชาเทวดาแห่งแผ่นดินนี้ เทวดาเข้ามาในแผ่นดินสุวรรณภูมิก่อนพุทธศาสนา และพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเทวดาที่ปกปักรักษายาเนรคุณเดียรถีย์เบียร์ไม่ได้บรรลุธรรมขั้นใดๆเลยเขาอ้างว่าเขานับถือศีลแปดแต่แม้แต่ศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีเขายังรักษาไม่ได้เนื้อแท้เขาคือนักทอล์กโชว์ตัวฉกรรจ์ที่มีการหนุนเนื่องด้วยการตลาดเขาแต่งชุดขาวโกนหัวเพื่อจุดเด่นทางการตลาดเขาด่าทุกอย่างที่เขาเคยเป็นในอดีตแล้วล้มเหลว เดียรถีย์เบียร์จดจำพระไตรปิฎกเพื่อนำไปเป็นฉากกำบังในการแสดงของเขา เขายังเป็นผู้ที่มากด้วยการแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุขยังเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะเหมือนปุถุชนทั่วไปที่มีกิเลสตัณหาเขาไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมที่มาสอนธรรมและเขามีการหนุนเนื่องทางการตลาดที่ต้องการแสวงแสงของเดียรถีย์เพื่อกำไร รู้กันดีเดียรถีย์คนนี้ถ้าไปโจมตีทัวร์ลงโดยพวกสาวกและอวตารที่ขี้ขลาดคำพูดซ้ำๆซากๆคือ หิวแสง อิจฉา ทำแบบเขาได้ไหมโอ้โหจะไปทำแบบไอ้บ้าๆบอๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีหรอกครับแล้วก็ถูกโจมตีพระเครื่องราคาตกเสียผลประโยชน์
อ่ะเป็นไงครับฟังแล้ว <laughs> โอ้ย ผมฟังแล้วผมก็ขำดีเหมือนกันนะครับ ท่านขออนุญาตนำคลิปนะครับท่านชุมพลนะครับท่านทำคลิปลงในช่องดำ ผมก็เลยเอามาให้ FC ได้ชมว่า คือแต่ละวันเนี่ยมันก็มีคนที่แบบมีความคิดที่แตกต่างกันนะเขาเรียกว่าความเห็นต่างนะแต่ละคนเป็นความเห็นต่าง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ที่ผมจะมาพูดวันนี้คือผมจะมาพูดในสิ่งที่ ผมมองว่าสิ่งที่ท่านพูดหรือคิดอ่ะผมว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของท่านนะแต่ท่านก็ต้องเข้าใจว่าในมุมที่อาจารย์เบียร์สอนทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ใช่มุมที่ท่านมองนะคือยังไงผมถึงบอกงั้นเพราะว่าที่ท่านบอกว่าอ่ะ เอาอย่างนี้เริ่มต้นเลยคือ กรุงเทพ มหานครเนี่ย เป็นเมืองของพระอะไรนะวิษณุพระ ใช่ไหม พระวิษณุ สร้าง ไอ้นั่นมันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นความเชื่อเป็นนิทานแต่งอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด หรือผมจำผิดก็ไม่รู้นะครับ FC ท่านใดคิดว่าผมจำผิดก็บอกหน่อยก็แล้วกัน คือผมจำได้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยสร้างโดยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชไม่ใช่เหรอครับก็คือร.1นะครับองค์พระบาทสมเด็จรัชกาลที่1ของเรา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่เคยมีในประวัติว่าสร้างโดยพระวิษณุนะ อยุธยาก็เหมือนกันไม่น่าจะสร้างโดย พระรามนะไม่น่าจะใช่นะครับ ก็คืออ่ะอันนั้นมันเป็นนิทานนะเนาะเราก็ว่ากันไป และอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ท่านบอกว่าเทวดา มาก่อนพุทธอีก ใช่นะครับในความเชื่อก็ถูกนะเพราะว่าโดยหลักของคนไทยในแถบเนี้ยแถบบริเวณประเทศไทยเรา จะมีความเชื่อเรื่อง เขาเรียกว่าเทวดาเนาะหรือ แผนอะไรประมาณเนี้ย หรือเทวดาในมุมของ ศาสนาพราหมณ์ผมก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าศาสนาพราหมณ์มาก่อนศาสนาพุทธแน่นอนนะครับในแถบนี้ก็คือศาสนาพราหมณ์มาก่อนนะครับ ก็มาจากอินเดียนั่นแหละมาก่อนแล้วก็พุทธตามหลังมานะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้หรอกไอ้เรื่องที่เทวดาจะมาก่อนหรือ ศาสนาพุทธจะมาหลังพระพุทธเจ้าจะมาหลังก็ช่าง แต่ ผม ในฐานะ มนุษย์คนหนึ่ง ผมชอบคำสอนพระพุทธเจ้ามากกว่าครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงเราได้นะครับก็คือเราปฏิบัติตนตามนั้นเราก็ใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ส่วนเทวดาถ้าเราจะไปขอพรเทวดาจะบันดลบันดาลอะไรให้เราได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้นะครับ แต่คือผมเลือกที่จะเชื่อ ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนที่เป็นคำสอนที่เป็นสัจจะความจริงมากกว่าที่เป็นความเชื่อนะครับนี่คือในมุมของผมนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ท่านบอกว่า อาจารย์เบียร์นะครับ อาจารย์เบียร์เนี่ย ไม่ได้บรรลุธรรมนะครับไม่ได้บรรลุธรรม จะมาสอนธรรมไม่ได้ คือเอางี้ดีกว่า ท่านคิดว่าคนที่สอนธรรมะอยู่ในประเทศไทยตอนนี้หรืออยู่ทั่วโลกก็แล้วแต่นะครับอยู่ทั่วโลกก็แล้ว ทั้งพระและฆราวาสนะครับ ผมหมายถึงทั้งพระและฆราวาสที่สอนธรรมอยู่ในตอนนี้นะครับ ท่านว่ามีสักกี่คนมีพระสักกี่รูป มี โยมสอนธรรมสักกี่คนที่บรรลุธรรมกันครับ ผมว่าบางทีมันก็แม้แต่พระเองนะพระสงฆ์เอง ผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าท่านพระสงฆ์เหล่านั้นที่สอนธรรมอยู่ทุกวันเนี่ย ใครบรรลุธรรมบ้าง หรือว่าผมเข้าใจความบรรลุธรรมผิดไป บรรลุธรรมเนี่ยมันต้องหมายความว่าคือเราต้องเข้าใจ แล้วก็แตกฉานในคำสอนและปฏิบัติจน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนถึงขั้นแบบ บรรลุโสดาบันบรรลุอะไรอนาคามีอะไรไปอย่างนั้นไม่ใช่เหรอครับที่ว่าบรรลุธรรมหรือผมเข้าใจผิด หรือแค่อ่านพระไตรปิฎกจบแล้วเข้าใจอะไร ครับคำสอนพระไตรปิฎกทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าบรรลุธรรมได้หรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าท่านจะมองว่า ต้องหาคนบรรลุคนต้องบรรลุธรรมเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์สอนธรรมหรือจะสอนธรรมได้ ผมว่า มันก็คงหาคนสอนไม่ได้สิ ถูกไหมคงหายากนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราจะไปเจอที่ไหนถ้าสมมติว่าไม่มีคนบรรลุธรรมเลยก็ไม่ต้องสอนธรรมก็ไม่ต้องบอกต้องสอนกันต้องอยู่กันแบบอย่างนี้แหละ ถ้างั้นพ่อแม่ผมที่สอนผมว่าเราต้องถือศีลห้านะเราต้องรู้จักเป็นคนดีนะทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้ที่เป็นธรรมะพระพุทธเจ้า อย่างนี้ก็สอนลูกสอนหลานไม่ได้ถูกต้องไหมครับ หลวงตาอยู่วัดบ้านผมหรือว่าพระในวัดต่างๆที่ท่านบวชท่านเรียนมา ท่านมาเทศสอนญาติสอนโยม แต่ท่านก็เพิ่งบวชใหม่ๆยังไม่บรรลุธรรมนี้ท่านก็สอนไม่ได้สิครับ คุณงามความดีอะไรบ้างที่แบบตามหลักคำสอนของศาสนาเวลาเราไปโรงเรียนแล้วครูสอนพาสอนสวดมนต์ไหว้พระแล้วครูสอนว่าเราต้องเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ถือศีลอย่างนั้นอย่างนี้ ก็สอนไม่ได้สิครับ ผมว่ามันฟังแล้วมันไม่ใช่อ่ะคือคนเราไม่รู้เอาความคิดอย่างนี้มาจากไหนผมเห็นบ่อยนะคนที่พูดประมาณนี้ไม่บรรลุธรรมแล้วมาสอนธรรมผมไม่เข้าใจจริงๆถ้างั้นเราก็ไม่ต้องบอกต้องสอนกันสิใครดีใครชั่วใครถูกใครผิดเราก็ไม่ต้องสอนกันสิถ้ารอแต่บรรลุนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับ ที่ท่านบอกว่าด่าทุกอย่าง ด่าทุกอย่างในความหมายของท่านก็คือท่านบอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย ด่าคนที่แบบ อะไรอะหมอดูร่างทรงอะไรต่างๆทั้งที่ตัวเองเคยอยู่ในวงการนั้นและไม่สำเร็จคือพูดง่ายไปหากินอาชีพนั้นแล้วไม่ประสบผลสำเร็จก็เลยออกมาด่ามันซะเลยอะไรประมาณนี้ ผมว่าถ้าท่านมองอีกมุมหนึ่งนะมองอีกมุมหนึ่ง ท่านเห็นองคุลิมานนะครับ องคุลิมานเนี่ยเคยหลงผิดใช่ไหมทำความผิด วันหนึ่งองคุลิมานมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าเจอพระพุทธเจ้า แล้วองคุลิมานเข้าใจว่าอ๋อ ไอสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดมันเป็นความผิดนี่หว่า ใช่ไหมแล้วเขาก็กลับตัวกลับใจแล้วท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ผมทำไมผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมจะมองว่าอย่างอาจารย์เบียร์ท่านก็เคยหลงผิดไปในทางนั้น วันหนึ่งท่านเห็นว่าอ๋อ คำสอนพระพุทธเจ้าคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเมื่อท่านออกจากตรงนั้นมาแล้วท่านก็นำ ประสบการณ์ที่ท่านเคยทำผิดอ่ะพูดง่ายเคยอยู่ในจุดนั้นมาเนี่ย แล้วเอาคำสอนนั้นอ่ะมาบอกสอนว่าเฮ้ยอย่าไปทำนะแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมเพราะเขาเคยทำมาแล้วมันผิดแบบนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะครับใช่ไหมครับ ท่านเอาประสบการณ์ที่ท่านเคยทำอ่ะว่ามันไม่ดีมาเนี่ย จากการหลงผิดของท่านอ่ะตอนนั้นอ่ะแล้วมาบอกสอนคนอื่นเพื่อไม่ให้คนอื่นหลงเข้าไปผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ที่ถูกที่ควร น่าสรรเสริญด้วยซ้ำ ท่านจะมองว่าเฮ้ยหากินในวงการนั้นไม่สำเร็จแล้วก็มาหากินวงการใหม่อย่างนี้เหรอโอ้โหผมฟังแล้วมัน ผมว่ามองมุมใหม่ครับท่านไปมองมุมใหม่นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งที่ท่านบอกว่า จดจำพระไตรปิฎกแล้วก็มาพูดมาสอน อ่ะนี่ก็ถูกนะจริงๆถ้าจดจำพระไตรปิฎกได้ดีได้ครบทุกถ้อยความแล้วนำมาสอนคนอื่นได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอครับ แล้วผมถามว่าเวลาท่านไปเรียนหนังสือกับครู เอาครูภาษาไทยก็แล้วกัน ครูต้องไม่ครูจะไม่จดจำคำภาษาไทยทุกข้อความหรือเปล่าครับกอไก่จนถึงฮอนกฮูกสระอะมีกี่ตัวพยัญชนะอะไรยังไงสระยังไง คำควบกล้ำยังไงนั่นคือสิ่งที่ครูต้องรู้ไม่ใช่เหรอครับแล้วก็เอามาสอนคนถูกต้องไหมครับ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรยิ่งจดจำได้ดีแล้วเอามาสอนได้ดีก็ถูก แต่ทีเนี้ย คำสอนน่ะมันเป็นคำสอนครับ แล้วการปฏิบัติเนี่ยก็คือตัวเราสมมติว่ามีคนมาสอนเราว่าศีลห้าคืออะไร แต่ถามว่าคนสอนเนี่ยเขาปฏิบัติศีลห้าอะไรได้ไหมหรือไม่เนี่ยผมไม่รู้แต่ ถ้าเขาปฏิบัติได้มันก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งดีสำหรับตัวเขาถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเขาปฏิบัติไม่ได้มันก็เรื่องเขาแต่เขาก็บอกเราได้ว่าศีลห้าข้อหนึ่งคืออะไรข้อสองคืออะไรข้อสามคืออะไรข้อสี่คืออะไรข้อห้าคืออะไรแล้วเรานำมาปฏิบัติได้มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราไม่ใช่เหรอครับ ผมไม่สนใจหรอกว่า เขาจะปฏิบัติได้ไม่ได้อะไรเรื่องของเขาเพราะผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะบางทีคำสอนคำหนึ่งอ่ะมันก็มีประโยชน์ นะครับมันก็มีประโยชน์สำหรับเราผมจะพูดคำหนึ่งนะครับผมเคยฟัง ท่าน เสือใบเนาะท่านคงรู้จักเสือใบ มาออกรายการรายการหนึ่งผมจำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ท่านบอกว่า ให้ดูเป็นเยี่ยง แต่อย่าเอาเป็นอย่าง เห็นไหมครับคำสอนของโจรนะครับเสือใบนี่ถือว่าเป็นโจรนะ ผมยังจำคำสอนท่านทุกวันเนี้ย และผมก็นำมาปฏิบัติใส่ตัวผมเองนะแต่ผมไม่ได้บอกว่า เขาเป็นคนดีเลิศเลอ perfect อะไรแต่คือเสือใบก็คือโจรถูกต้องไหมครับแต่คำสอนท่านคำหนึ่งที่บอกว่าให้ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่างผมยังจำเท่าทุกวันนี้เลย ก็คือให้ดูเป็นเยี่ยงเห็นไหมคนทำตัวแบบท่านเนี่ยบทสุดท้ายก็ต้องเข้าคุกเข้าตารางคือเป็นความผิดใช่ไหมอย่าเอามาเป็นตัวอย่างคำสอนของโจรก็ยังเอาก็ยังเป็นคำสอนที่ดีแล้วนำมาสู่การปฏิบัติได้ใช่ไหมดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่างก็คืออย่าไปทำตามอย่างเขาเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเห็นไหมครับนี่คือคำสอนอย่างนี้มันก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราจะมองว่า เขาปฏิบัติได้ไม่ได้อะไรยังไงผมไม่รู้หรอกแต่รู้แต่ว่า คนเราอ่ะ ถ้าเขาสอนเราไปแล้วแล้วเอาเราเอามาปฏิบัติได้นั่นมันเป็นผลประโยชน์ของเรานะครับ และอย่างที่ท่านบอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเต็มไปด้วยเขาเรียกอะไรนะ โลภโมโทสัน โลภะโทโมหะโทสะอะไรก็ว่ากันไป ผมว่าคำนี้มันเป็นการกล่าวแบบกล่าวตู่เกินจริงไปนะครับ ไปดูดีๆก่อนนะครับก่อนจะพูดคำนี้เพราะว่าผมว่ามันเข้าข่ายแบบ จะว่าหมิ่นประมาทก็ใช่หรือว่าจะบอกว่าแบบโอ้โหกล่าว ว่าร้ายเกินไปนะครับเพราะว่าผมดูแล้ว อาจารย์เบียร์ก็ไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับ คำนี้นะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับ ที่บอกว่าสาวกขี้ขลาด <laughs> พวกสาวกอวตารขี้ขลาดทั้งหลายแหละแต่อาจารย์เบียร์ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนไปว่าสาวกอาจารย์เบียร์นะ คืออย่างนี้ครับผมมองว่าอย่างนี้ ท่านต้องเข้าใจข้อหนึ่งนะครับ คนมันมีหลากหลาย มันมีความคิดต่างกัน เขาชอบอาจารย์เบียร์เขาก็มีเหตุผลของเขาว่าเขาชอบเพราะอะไรนะครับ ที่ท่านไม่ชอบท่านก็มีเหตุผลของท่านว่าท่านไม่ชอบเพราะอะไร เพราะฉะนั้น ถ้าจะมองว่า คนที่มาชอบอาจารย์เบียร์หรือฟังอาจารย์เบียร์หรือว่านับถืออาจารย์เบียร์เป็นอาจารย์ เขาเป็นคนโง่คนขี้ขลาดคนไม่เข้าใจอะไรคน ภาษาอีสานบ้านผมก็เรียกคนปึกกระหลินน่ะนะ ผมว่าท่านไปคิดใหม่นะครับท่านไปมองมุมใหม่ เพราะทุกวันนี้ คนที่มา เขาเรียกว่ามาช่วยอาจารย์เบียร์ บางท่านเป็นถึงหม่อมหลวง บางท่านก็มีตำแหน่งใหญ่โตบางท่านก็เป็นเจ้าสัว นะครับ คนเหล่านี้โง่เหรอครับ ถ้าคนเหล่านี้โง่ ก็แสดงในโลกนี้ในประเทศนี้คงไม่มีคนฉลาดหรอกครับ สวัสดีครับ